นี่รอยเท้าสิ่งมีชีวิตอะไรลูกน้องภพ เหมือนไดโนเสาร์ไหม เหมือนไหม เหมือนไหม ไหนไหนไหนคิงคองไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะเป็นลูกระเบิดหรือเปล่าแม่
เฮ้ยเอาลองสิ
โอ้มโอ้มโอ้มเลยอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดบ้านกรูดนะคะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โอ้โหตื่นเช้ามาปุ๊บน้องภพก็ออกมาเล่นทรายเลยโอ้ย เอามาหาหอยใช่ไหมลูกเมื่อวานนะเราถึงกันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะแต่มันมืดอะเราก็เลยไม่ได้มาถ่ายเลย จะมาถ่ายตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแต่มันมืดเนาะ โอ้นี่นะชายหาดนะมันเป็นแบบโอ้ยเดินวิ่งหนี มันเป็นแบบ slope ลงไปเลยเนาะ
อ๋อจะเล่นได้
คลื่นลมแรงช่วงเนี้ยช่วงนี้คลื่นลมแรงแล้วเนี่ยมันมันเป็น slope ลงไปอย่างนี้เลยเนาะ โอ้คลื่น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 โห ตอนนี้ช่วงนี้คลื่นลมกำลังสวย หมุนฟู โห
ว้าว
โอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้น โหขอบฟ้าเลยนะ มาเดินเล่นชายหาดกัน ลงมาลูกเขาทำหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาทำเป็นแนวหรือเปล่าหรือว่าคลื่นมันทำเอง
ไม่ไม่ ใช่
ทะเลมันทำเองมั้งเนาะนั่นน่าจะขึ้นมาถึงนี่เลยน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยมันเป็นอย่างนี้เนาะแบบตะพักตะพักเนาะที่เนี่ยเนาะมันไม่เหมือนแบบลาดแบนๆไปเนาะแต่มันเป็นแบบดึกดึกดึกอะ
ป้าว่า
แล้วก็ลึกเลยตรงนั้นน่ะลึกเลย
ป้าว่าที่เนี่ย ที่เนี่ยน่าจะคลื่นแรง
ที่นี่คลื่นแรงเออ
คลื่นแรง เพราะว่าบางที่มันไม่เหมือนกันที่ที่เราเห็นแบบโลบอะอาจจะคลื่นแบบน้อยๆไม่แรงแต่อันนี้มันแรงเลยมันเป็น
เออ โหตุ่มตามตุ่มตามเลย
ทั้งคืนเลยอะ
ได้ยินบุ้มบุ้มบุ้มอ่ะ
แต่ตอนเย็นอาจจะเล่นได้
น้องภพหาอะไร
ตอนเย็นเล่นได้
ตอนเย็นเล่นได้เออ แต่ตอนเช้างี้มั้งเหมือนจะแรงดุมดำดุมดำอยู่ โอ้ยนั่นน่ะตรงนู้นเหมือนทางมันจะ slope หน่อยเนาะแบบแบบแบบกว้างกว้างกว่าหรือเปล่า มันเหมือนเป็นทางมากกว่าเหมือนเหมือนแบบ ความสูงความต่ำของของฝั่งอะ ดูดิงั้นน่ะเห็นไหม ไปน้ำภพไปเดินสำรวจตรงนู้นกันลูก นี่รอยเท้านี่รอยเท้าสิ่งมีชีวิตอะไรลูกน้องภพเฮ้ยดูสิน้องภพเห็นไหม รอยเท้า รอยเท้าตัวอะไรลูก รอยเท้าเหมือนไดโนเสาร์ไหม เหมือนไหมเหมือนไหม <laughs> ไดโนเสาร์มาเดินชายหาดเมื่อคืนนี้หรือเปล่าดูสิรอยเท้าเต็มไปหมดเลย <laughs> ไปเดินไปทางนู้นกันดีกว่าป๊าป๊าไปแล้วพาพี่พลไปทางนู้นดีกว่าเนอะ ลองไปนั่ง slope อยู่ทางนู้น เออเฮ้อ คลื่นซูซ่ามาก <laughs> หนีขึ้น โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม้ว่ามันอารมณ์คล้ายๆกันแหละ แต่มันแค่แบบว่าชายหาดตรงนั้นมัน slope กว่าเออเออเรียกว่าไงนะมันมัน มันอย่างเงี้ยเออ มันชันน้อยกว่าเออ โหฟลอง ไม่กล้าลงเลยนะแม่เห็นอย่างนี้ไม่กล้าลงเลยกลัวมันบับ นี่ป๋าเมื่อกี้แม่เห็นรอยเท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยเห็นรอยเท้าเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้กำลังสงสัยกับน้องภพว่ามันเป็นรอยเท้าอะไร
รอยเท้าคนป่า
<laughs> แต่น้องภพบอกว่าหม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 าเออห้องห้องห้องอ่ะเห็นมันเดินอยู่เมื่อกี้แวบๆเออหมาห้องห้อง
รอยเท้าหมูป่า อ๋อเหรอ โฮงโฮงโฮงเหรอ
หรือว่าจะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์หรือเปล่า
เฮ้ยมันจะมีมันจะตามมาอีกเหรอ
ดูสิต้นไม้เยอะแยะมันอาจจะโผล่มาจากแถวนี้ก็ได้โอ้นู่นมีเกาะด้วยเกาะอะไรอ่ะ เห็นไหม ขอซูมดูเกาะนู้นหน่อย โอ้โหนั่นเกาะ กำลังละแดดกำลังเข้มข้นพี่พล หนีฟองขึ้น อ้า วิ่งวิ่งวิ่ง นู่นนู่น ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีน่ะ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 โอ้โหเรือ ตรงนู้นเลย โอ้โห อ่ะเรืออยู่ตรงนู้นแล้วก็ไกลๆลิบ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 นู่น โอ้โหก็มีเรือนั่นน่ะน่ะไกลมาก ลิบลับลิบลับเลย
รับรีบรับ ตกฟองตกฟองตกฟองเดี๋ยว
<laughs>
ไหนไหนไหนน้องผมดูสิ
เอ้ยหนีฟองหนีฟอง หนีฟองขึ้น หนีฟองขึ้น วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ จับฟองจับฟองแตะนิดนึง ไหนลูกอะไรป๊าป๊า เห็นอยู่นะ เห็นมันทั่วไปอ่ะ ตามชายฝั่งเนี้ย เห็นดำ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  มะพร้าว
ลูกมะพร้าวปะ
ลูกตาลเหรอ มะพร้าวทำไมมันเล็กจัง หรือมันเป็นลูกแบบว่าไม่สมบูรณ์แล้วมันร่วงอย่างนี้มั้ง ไม่เห็นมีต้นมะพร้าวอ๋อมีนี่นิ่งนี่นะ ต้นมะพร้าว
ลูก น่าจะใช่
ที่เหลือเป็นต้นสนทั้งนั้นเลย อันนั้นอันนั้นอะไรอะป๊าไอ้ดำๆนี่ถ่านเหรอ
พบอย่าไปจับ
เหมือนถ่านเลยเอ้ยไม่ใช่ท่อนไม้ อันนี้ลูกลูกมะพร้าวเหรอเฮ้ยเอาลงทะเลไปเลย โหอูฟองฟอง ฟองขาวอ่ะโอ้โห ฟังคลื่นเงี้ยเพลิน ทั้งคืนเลยได้ยินเสียงซูซูซูทั้งคืนเลย พ่อหาอะไรอยู่ลูก <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนีคลื่น <laughs> นั่งรถมานะจากบ้านเรานั่งรถมานะออกมาตั้งแต่หกโมงเนาะออกมาตั้งแต่ตีห้าหกโมงอะมาถึงที่นี่เย็นเลยอะบางสะพานเนาะไกลเนาะกี่โลนะป๊าขับรถทั้งวันเลยเออขับรถมาสิบชั่วโมงนี่นี่นี่โอ้โห
สิบชั่วโมง
นี่ทะเลมันทำนะอย่างเงี้ยทะเลมันทำเองเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ไม่ใช่ว่าเขามาทำโอ้โหมันทำไม่ได้
ไม่มีใครเขาจะมาแบบ
มาไถ <laughs> มาตักตักเออเนาะ เออป๊าป๊าลองทำใหม่ โอ้นี่ป๊าป๊าเป็นคนทำชายฝั่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหป๊าป๊าทำเองเลยเหรอ โอ้ เป็นคนทำชายฝั่งเองเลยนะนนยาวไปถึงนู่นนะ <laughs> จริงๆทะเลทำเนาะเออคนมันทำไม่ได้หรอก โอ้ยโอ้ยนนนน <laughs> มันมันไม่สามารถทำไปได้ขนาดนี้มันไปถึงนู่นอ่ะ เออแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันจริงแน่ทะเลแต่ละที่บรรยากาศสภาพแวดล้อมอะไรก็ไม่เหมือนกัน จะโอ้โหสไลด์ฟลุปลงมาเลย ไอ้จ้า ปีนขึ้นสันคลื่นอันนี้แม่เรียกเองเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกสันอะไรนะสันทะเล <laughs> สันชายฝั่ง <laughs> เออ เฮ้ยป๊าป๊า คิงคิงคองคิงคองเฮ้ย ไปเฮ้ยเร็วนี่เราอยู่หน้าบ้านพักเราไปหลบกันที่บ้านพักกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห สาย สายกระเด็นกระดอน สายกระเด็นกระดอนหมด ไหนไหนไหนคิงคองไปยังไปยังเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ นี่โอ้ยพี่ธัญญา พี่ธัญญาเห็นไหมเมื่อกี้เห็นเนาะตัวเบ้อเร่อเลยอะ
วิ่งไม่รอใครเลยจ้ะเนี่ย
เฮ้ยป๊าป๊ามันยังอยู่ทางนู้นอยู่เลยอะเดี๋ยวเราแอบตรงนี้ก่อน มาดูมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยลูกอะไรอะ อุ้ยลูกอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยอะน่ารักดี
เฮ้ย
<laughs> กินได้เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แอบกินของแอบกินของ
น้องภพอย่าไปจับลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังไปยังไปยัง
เฮ้ยมันหายไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ใช่
มันไปทางนู้นแล้วนู่นน่ะเนี่ยเมื่อกี้แม่เห็นมันไปทางนู้นน่ะมันไปทางเกาะนู้น
โอ้ โอ้โห
อ่ะเกาะนู้นเลย โอ้ที่เราพูดกันไงมันมาจากเกาะนั้นหรือเปล่า
อ๋อแสดงว่ามันกลัวน้ำหรือเปล่า
มันกำลังย้ายเกาะ
มันก็เลยเดินมาทางชายหาดอะอ้อมขึ้นเขานี่ไง
มันย้ายเกาะ
เออ
มันย้ายเกาะเออนะตรงนู้นนะเกาะป้าเดาว่าเกาะทะลุเฮ้ยอาจจะอันนู้นหรือเปล่า
โอ้
อันนู้นเกาะอะไร
เกาะอะไรก็ไม่รู้
อันนู้นเกาะอะไรก็ไม่รู้ ชายฝั่งจริงๆนะมันเป็นแบบ บึกบึกบึกลงไปอ่ะ เออแบบทีละบึกละบึกมันไม่ใช่แบบค่อยๆเอียงแบนๆนะแต่มันเป็นบึบหมูดูน้องภพต้องก้ามข้าวก้าว <laughs> ไหลลงไปทีละขั้นทีละขั้นอ่ะเหมือนขั้นบันไดอ่ะเออเหมือนขั้นบันไดเลยเนาะชายหาดเหมือนขั้นบันไดอ่ะป๊ามันเป็นเหมือนเป็นขั้นบันไดทีละขั้นนะบึกบึกบึกไปอย่างเงี้ยสามสี่ขั้นงั้นเลยอ่ะบ้านหลังนี้นี่ คลื่นนี่เลียบันไดซะมั้งฝั่งเนี้ยไม่ค่อยมีคนนะไม่ค่อยมีคนมาทำบ้านเนาะจะมีแต่ฝั่งนู้นฝั่งถนนน่ะ อยากรู้เหมือนกันเนี่ยลูกอะไรลูกอะไรนี่มันมาจากต้นนี้หน้าบ้านเราเลยนะเนี่ยนะเออใช่เฮ้ยมันสวยดีนะตอนแรกอ่ะแม่ก็นึกว่าโอ้โหไข่โอ้ยน้องภพอือหือแม่แม่นึกว่ามันเป็นไข่ของเล่นอ่ะ
เออ
เหมือนเลย
ป๊าก็คิดว่ามันเป็นไข่ของเล่นตอนแรกใครเอามาไว้ตรงนี้วะ
<laughs> มันเหมือนไข่ของเล่นของน้องภพเลยอ่ะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ต้น
เออต้นนี้นานๆลูกแดงแป๊ดเลย
ต้นอะไร
แต่มันไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าหุยแดงสวยด้วยนะ
เฮ้ยเขามีสองสามต้น
ไออันนี้ลูกน่าจะลูกเน่า ลูกมันเน่า เฮ้ยป๊าป๊าลองเปิดมันใช่ไหมลองแกะดูใช่ไหม
เนี่ย อืม
เฮ้ย เออกินไม่ได้มั้ง
ไม่น่าจะได้
หน้าตาหน้าตาไม่น่ากินเนาะ
แล้วมันกินมันกินไม่ได้เลยเห็นไหม
มีแต่เม็ดค่ะ
ฮะ
มันแบบ
น่าจะกินไม่ได้ เหมือนเป็นลูกไม้อะไรนี่แหละแต่ไม่น่ากินหรอกดูแล้วมันกินไม่ได้อะ
กระดกกระดกกระดกนะ
ปอกออกมาเหมือนเนื้อมะพร้าวเลยเนาะแบบจาวมะพร้าวอะไรอย่างนั้นอะ
เออเออใช่หรือว่า
<laughs> หรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะเป็นลูกระเบิดหรือเปล่าแม่
เฮ้ย
ระเบิดอะไรสีขาว
ระเบิด
เออ
คะ
เดี๋ยวป๊าจะคว้างไปให้ดู
เอาลองดิลองดิลองดิ
เออ
มาคว้างไปในทะเลนะอย่ามาคว้างใส่บ้านนะเอา
ฮะ
เอาเอาลองดิ เฮ้ย
โอ้มโอ้มโอ้มเลยอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ป้าประกอบวัตถุระเบิดอะไรสักอย่างอะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำใหม่เดี๋ยวเราคราวหน้าเดี๋ยวเราจะประกอบใหม่ให้เป็นระเบิดแสงสีฟ้ามั่ง ของเรานี่อยู่ฝั่งทะเลเลยนะนี่อยู่ตรงนี้เลยติดเลยนี่โอ้ติดมาก
ว้าว
ได้ยินเสียงคลื่นทั้งคืน ธัญญานอนตรงหน้าต่างเลยรู้สึกไหมว่าคลื่นมันจะเรามาตบหัวหนูปุ้ม <laughs> จริงเหรอคือมันเป็นธรรมชาติบำบัดนะเสียงคลื่นนะถ้าเราแบบสบายใจวางใจมันก็จะหลับไปเลยแต่ส่วนใหญ่กลัว
ลมเย็นด้วยใช่ แต่แต่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณว่า
ตาม
บูม
เออเออจริงๆ ตั้ม มันสลับกันดังตั้มไอ้ตั้มตั้มนี่แหละสะดุ้ง อารมณ์นั้นเลย